กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงนี้ท่านผู้ชมสามารถตอบคำถามสดๆกับเราได้นะครับที่เบอร์ 02 ครับ 934 9561-2 นะครับก่อนอื่นนะฮะขอแจ้งช่องทางนะครับในการฝากคำถามนะครับมาถามกับท่านอาจารย์ได้นะครับหนึ่งเลยคือช่องทาง Facebook นะครับก็คือพิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับหรือว่า facebook.com/mongkol9 นะครับและอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ก็คือช่องทาง YouTube นะครับ search คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคเช่นกันครับหรือว่าจะพิมพ์คำว่ามงคล99ก็ได้นะครับนี่เลยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ครับเราเป็นช่วงตอบคำถามสดๆกับท่านผู้ชมนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะอาจารย์ในเบรกที่แล้วอาจารย์ได้ไปปัตตานีมานะฮะอาจารย์ได้กระซิบมาบอกว่าหลายๆท่านที่ไปจังหวัดปัตตานีเนี่ยอย่าลืมอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ อย่าลืมไปนะครับไปนมัสการหรือไปไหว้ องค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนีย
ครับ
นะครับเขาบอกเป็นพระแม่ที่มีความกตัญญูในสมัยก่อนพี่ชายท่านเนี่ยเดินทางมาที่ปัตตานีเสร็จแล้วมาประสบความสำเร็จหรือมีการแต่งงานที่ทางนี้
ครับ
ทางบ้านที่ประเทศจีนก็มีความคิดถึง
อืม ค่ะ
เลยส่งนะครับท่านเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียมาแล้วก็ยังไงนะครับพี่ชายก็ไม่ยอมกลับไปก็เลยทำให้ท่านเนี่ยนะครับต้องอยู่ประเทศไทยแล้วก็นะครับก็มีการเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยจนเนี่ยมีคนเคารพว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความกตัญญู
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ที่อะไรนะฮะ
ค่ะ
ศาลอยู่ที่ลือแซะใช่ไหม
กลือแซะครับ
ลือแซะนะ
คือแซะ
กลือแซะนะครับ
ครับที่ปัตตานีวันนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ
ผมก็ยังไปโตยจีเลย
อืม
นะครับไปทำบุญเนี่ยบริจาค
ฝนฟ้าไม่ใช่อุปสรรคครับในการทำบุญของเรานะฮะแต่ก่อนอื่นครับเรามีสายเข้ามาแล้วเรียกได้ว่าอาจารย์นิชาภัทรวันนี้ฮอตจริงๆครับเพราะว่าสายแรกที่เข้ามาเนี่ยก็อยากจะถามกับท่านอาจารย์เลยครับเดี๋ยว
ใช่ ครับผมอ่ะ ครับผม จ้ะ
อ๋อได้ค่ะ
เราไปต้อนรับสายแรกกันเลยครับ
เอาเลยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันศศินันท์นะคะ
สวัสดี
เป็นศิษย์เรียนกับอาจารย์มงคลนะคะ รุ่นที่ 17 ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้อยากจะถามอาจารย์ นิชาพัฒน์ว่า ควรจะประกอบอาชีพอะไรดีคะ
เกิดวันอะไรครับ
เกิดวันอะไรคะเนี่ย
ให้อาจารย์ดูดวงให้หน่อยค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิด เดี๋ยวโปรแกรม
ไม่เป็นไร
อืม
เกิดวันอะไรครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์เดือน
เดือนธันวาปีละกาค่ะ
ธันวา ปีละกานะครับพศ
เกิดเวลาประมาณตี 4ค่ะ
พศครับ
อะไรนะคะ
พศครับ
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
พศ
พศ
เท่าไหร่12
ครับ
พศ 2524 ค่ะ
หรือ24 24นะ
อืมค่ะ
อายุย่างเอา56ลบนะครับเดี๋ยวนะ อาชีพอะไรดีใช่ไหมวันเสาร์ผม
ค่ะ
เอาโปรแกรมมาดีไหมกระเป๋า
ตอบแทนก็ได้หนึ่ง นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือปกติแล้วผมจะไม่ดูดวงให้อาจารย์เนี่ยมา
อายุตอนนี้เข้าอายุเท่าไหร่นะคะประมาณ
ตอนนี้อายุ31ย่าง32ค่ะ
30เท่าไหร่นะคะ
32 ค่ะ
ย่าง 32 ใช่
อ๋อย่าง 32 อืมค่ะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับอาจารย์เนี่ยพัฒทำนายกันแบบจ่าๆไปเลย
อ่า
นะครับวันนี้ไม่ใช่รายการดวงกับฮวงจุ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
แต่เราก็ทำได้ นะครับ
นี่
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์แกเนี่ยโอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว
นะ สห มันถึง
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
เขาถามมาว่าถึงอาชีพครับอาจารย์ครับในการ
เออ
ครับ
ประกอบครับเหมาะกับอาชีพอะไรครับ
อ๋อ ในปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ในดวงเขา
ในปีนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีการสื่อสารการติดต่อกันหรือว่าการค้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นในปีนี้นะจ๊ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องการเงินด้วยกับเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะจะมีอุปสรรคเรื่องความรักด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่าต้องเติมความหวานให้กับชีวิตคู่
ใช่
อ่าปีนี้ก็
บ่อยๆนะฮะ
ครับ
ไปถวายข้าวสารก็ได้นะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็จะได้บุญนะคะได้บุญได้กุศลนะคะค่ะ
อ่า ครับพระเจ้าก็ได้กินด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ครับนี่ก็เรียกได้ว่าอิ่มบุญนะฮะแล้วก็
ค่ะ นะหมั่นทำบุญเยอะๆปีนี้การทำบุญเยอะๆเนี่ยจะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องกิจการการค้าของเราได้ดีนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอาชีพอาหารการกินของสวยงามได้ไหมครับ
ปีนี้อาหารการกินของสวยงามไม่ควรทำนะ
นะครับ
นะคะเครื่องประดับก็ไม่ควรทำเพราะว่ายังไม่เด่นนะ
แต่ดูในดวงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำการประมงหรือเกี่ยวพวกกาแฟก็ดีนะครับเพราะ
อ่า
อืม
ว่าดาวจันทร์คุณเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งของเรือนภพที่ดีนะครับดาวจันทร์เนี่ยนะครับเนี่ยไม่เสียเลย
ค่ะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเงินชนเงินคนที่หาเงินเข้าบ้าน
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ไหมครับมีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มให้ทั้งบ้านหมดตัวเองไม่ยอมจะเก็บ
อ๋อค่ะ
นะครับคุณสัตย์ศรีอะไรนะ
ศศินันท์ค่ะ
สัตย์ศรีนั้นเนี่ยดวงคุณขึ้น
ครับ
อ๋อ
มาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยเขาเป็นคนพูดจาตรงๆเป็นคนฉลาดเป็นคนใจดี
ครับ
นะครับโอเคนะครับ
ครับเอาละครับโอ้โหต้องขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งสายนะครับจากคุณศรีสุดานะครับนี่เลยนะครับสวัสดีครับ
จ้า คุณศรีสุดาครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะถามอะไรครับคุณศรีสุดา
ครับ เสียงดังนิดนึงครับ
คืออยากทราบว่าจะทำอะไรดี <laughs> ตอนนี้คือตกงานอยู่ค่ะ
อาชีพจะทำอะไรดี
อ๋ออาจารย์ไม่ได้เอาคอม
ไม่เป็นไรครับเกิดวันอะไร
ค่ะ
เกิดวันพุธค่ะตอน
ครับ
พุธกลางวันกลางคืน
เช้า พุธกลางวันค่ะ
กลางวันเดือนอะไร
ครับ
เดือนมกราคมค่ะ
อ่า
มกราคม วันที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า
วันที่ 27 มกราคม
อายุเข้าเท่าไหร่แล้วฮะอายุ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
2565
ตอนนี้
วันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ วันที่ 27 มกราคม 2525ค่ะ
17โอเค 25ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ปีจอ
ค่ะ
ค่ะใช่
ยังไม่เข้าจอ นะครับเพราะเขาถือวันที่ 4
อายุเข้าประมาณอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ
31ค่ะ
31นะคะ
ค่ะ
นี่ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับที่วันนี้ท่านอาจารย์เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ทั้งสองท่านนะครับได้แบบวิเคราะห์คนที่โทรมาเนี่ยสดๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าหายากจริงช่วงนี้นี่ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาตลอดเลยนะฮะหลายๆท่านก็อยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวอาชีพของตัวเองนะครับแต่ว่ามาครับ
ของคุณชื่ออะไรนะของเมื่อกี้
ครับ ของคุณ
ชื่ออะไรนะคะ
ศรีสุด
ศรี
ศร
า
สุดาคีรับ
สุดาคุณศรีสุดาปีนี้จะเหมือนกับว่า
เหมาะกับอาชีพอะไรครับ
อ๋อเรื่องอาชีพใช่
อ่
ใช่
ไหมปีนี้
า
ครับ
ที่จะเข้ามานะคะ
คือพนักงานบริษัทค่ะ
ทำอะไรแล้วรวยครับอาจารย์ครับ
ปีนี้ทำเกี่ยวพวก ด้านการบริการหรือพวก
ใช่ดาวศุกร์เขาดี
ดาวศุกร์เขาดีนะคะแล้วก็
อ่า
อาหารการกินของสวยงาม
ครับ
ปีนี้หมั่นทำบุญเยอะๆเพราะว่าการทำบุญปีนี้อาจจะทำน้อยลงนะคะ
ใช่
อ๋อ
ทำน้อยลงทำเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับพวก วัสดุก่อสร้างก็ได้พวกสีก็ได้นะคะจะดีนะจ๊ะ
เอาละครับคุณศรีสุดาครับได้รับไปแล้วนะครับคำตอบครับในการทำงานด้านบริการและก็อสังหาริมทรัพย์นะ
อ่า
ใช่
ครับวันนี้เรียกได้ว่ารายการของเรานี่เนื้อหาเข้มข้นเลยนะฮะได้ทั้งอาจารย์นิชาภัทรและก็อาจารย์มงคลเนี่ย
ค่ะ
แต่
มาวิเคราะห์ฮวงจุ้ยแล้วก็เรื่องของดวงชะตากันแบบสดๆนะครับ
ครับผมใช่นะครับดวงเมื่อกี้นะครับที่โทรมาพยายามเก็บเงินหน่อยซื้อเป็นอสังหาเพราะว่าเงินคุณเก็บไม่อยู่นะครับเขาบอกเป็นคน
อ่า ค่ะ
อ่า
พูดจาเปิดเผยดีเป็นคนที่มีคุณธรรม
อ่า
ใช
ครับ
แต่เงินมัน่ลงมรณะเงินมันตายอ่ะคุณ
ครับเอาละครับเดี๋ยวอยากจะขอย้ำถึงเรื่องเวิร์กช็อปนิดนึงนะครับหลายท่านที่สนใจนะครับก็โทรมาได้ครับที่เบอร์
นะครับ จ้า
0899223368 นะครับเราเปิด 2 รุ่นครับรุ่นขั้นพื้นฐานวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมครับแล้วก็รุ่นขั้นสูงเลยนะครับวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับอีกครั้งครับ 0899223368 นะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการสอบถามเรื่องของฮวงจุ้ยครับสามารถโทรมาได้ครับที่เบอร์ 0804561674 นะครับกับท่านอาจารย์มงคลมงคลพืชเลยนะฮะแล้ววันนี้ครับผมและท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะท่านอาจารย์นิชาภัทรนะครับที่เป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
แขกพิเศษของเราใน
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ด้วยนะครับนี่นะครับอาทิตย์หน้าเราอาจจะไม่ได้เจอกับท่านอาจารย์แล้วแต่ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
ครับเรายังอยู่กันทุกอาทิตย์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับพบกันใหม่แน่ในวันเสาร์หน้าครับเวลา
ค่ะ
19:00 นถึง 19:50 น.นะครับกับรายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคครับสำหรับวันนี้ผมกุลธรมงคลพืชท่านอาจารย์นิชาภัทรโรจน์รัตนทรัพย์นะครับและท่านอาจารย์มงคลมงคลพืชจะต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ